สวัสดีครับมาครับวันนี้เรามีเมนูส้มตำนะครับแล้วก็มีตำมะม่วงนะใส่กุ้งสดด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ตำปูปลาร้านะครับใส่กุ้งสดแล้วก็นี่นะครับหนังไก่ทอด แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับย่างกับน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับแล้วก็ผักสดนะครับเดี๋ยวเรามากินกันนะ เริ่มด้วยอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ตำแบบนัวๆเลยนะท่านผู้ชม นี่นะครับร้านนี้ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับใน จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะผมมากินบ่อยนะครับเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยนะกินกันนะครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ มา เนี่ยผักบุ้งกรอบๆนะครับ นี่จ้วงเลยนะ บวกยาวชอบมาก กระถิน ต้องกินกับหนังไก่อร่อย เดี๋ยวลองตำมะม่วงก่อน นะ ตำมะม่วงน่ากินมาก นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ แซ่บ ลูกชิ้น จิ้มไปเลย อร่อยครับท่านผู้ชม ใครที่มาอุตรดิตถ์นะครับสามารถแวะมาได้นะครับที่นี่นะครับใกล้ๆกับนี่เลยนะครับนาซาแลนด์นะ ร้านนี้อร่อยมาก นะผมจะ ขออีกคำแล้วกัน เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อของข้างในนะครับ เนี่ยเอาเนื้อกันปูปลาร้าเหมือนเดิม คำสุดท้ายนะครับ นี่มีถั่วด้วยนะ นะครับ นิดนึง อร่อยมาก ครับยังไงก็ วันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม ด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ